สวัสดีครับ วันนี้เราจะชวนมาออกเดินทางไปทั่วโลกกัน แต่ไม่ใช่ทัวร์ธรรมดานะครับ แต่เป็นการเดินทางเพื่อไปตามหา สิบ สุดยอดซูเปอร์ฟู้ดที่เป็นเหมือนพันธมิตรคนสำคัญของสุขภาพลำไส้ของเราเลย เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมคะว่า เคล็ดลับสุขภาพดีที่คนสมัยนี้ตามหากันเนี่ย บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในอาหารโบราณที่คนสมัยก่อนเขากินกันมาเป็นร้อยๆ ปีแล้วก็ได้ ซึ่งวันนี้ล่ะค่ะ เราจะไปไขความลับนี้กัน ไปทำความรู้จักกับเหล่าพันธมิตรตัวจิ๋วแต่พลังไม่จิ๋วเลย และนี่ก็คือเส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากทำความรู้จักเพื่อนซี้ในลำไส้ของเรากันก่อน จากนั้นบินลัดฟ้าไปดูขุมทรัพย์อาหารหมักฝั่งเอเชีย ข้ามไปยุโรป แล้วก็มาดูเครื่องดื่มหมักเก๋ๆในยุคนี้ ก่อนจะปิดท้ายด้วยเคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะทำให้โปรไบโอติกส์ทำงานได้เต็มที่ที่สุดครับ เอาละครับ พร้อมแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันเลย บทแรกนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไอ้เจ้าขุมพลังจิ๋วๆ ที่ซ่อนอยู่ในอาหารรอบตัวเรา ที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกส์เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลยนะครับคำว่า probiotics เนี่ย ฟังดูอาจจะเหมือนศัพท์วิทยาศาสตร์ยากๆ แต่จริงๆ แล้วมันง่ายมากเลยครับ มันก็คือจุลินทรีย์ดีๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง หรือที่เราชอบเรียกกันติดปากว่าแบคทีเรียตัวดีเนี่ยแหละครับ พอเรากินเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น โอเคครับ สถานีแรกที่เราจะแวะกันก็คือ ทวีปเอเชีย ต้องบอกเลยว่าที่นี่คือต้นตำรับ เป็นดินแดนแห่งประเพณีการหมักดองที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ มาเริ่มกันที่เมนูที่ทุกคนต้องรู้จัก กิมจิจากเกาหลีนั่นเอง แต่รู้ไหมครับว่าความพิเศษของกิมจิไม่ได้มีแค่รสชาติอร่อยนะ เขามีโปรไบโอติกสายพันธุ์เฉพาะตัวเลย ชื่อว่า Lactobacillus kimchii ซึ่งมีงานวิจัยออกมาเลยนะครับว่าช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ โอ้โห ไม่พอแค่นั้น ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเพียบเลยด้วย ขยับมาที่ญี่ปุ่นกันบ้างกับมิโซะครับ ใช่แล้วครับ ซุปมิโซะร้อนๆที่เราชอบซดกันเนี่ยแหละ คือสุดยอดอาหารหมักเลยนะ เป็นเต้าเจี้ยวถั่วเหลืองที่โปรตีนสูงมาก แล้วก็ดีกับระบบย่อยอาหารของเราสุดๆ แต่มีข้อควรระวังสักนิดนึงนะครับ คือมิโซะเนี่ยโซเดียมค่อนข้างสูงเหมือนกัน ก็ทานแต่พอดีพอดีนะครับ จะดีที่สุด ยังอยู่กันที่ถั่วเหลืองหมักนะครับ แต่คราวนี้เราวาร์ปไปที่อินโดนีเซียกันบ้างกับเทมเป้ครับ โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยว่าเขายกให้เป็นขุมพลังโปรตีนสำหรับคนที่ทาน plant-based เลยนะ ด้วยความที่มันมาเป็นก้อนแน่น ๆ แบบนี้ มันเลยกลายเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอดที่ไม่ใช่แค่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังเอาไปทำอาหารได้หลากหลายด้วยครับ กลับมาที่ญี่ปุ่นอีกรอบครับ กับเมนูที่หลายคนอาจจะทำหน้าเหยอเกนิดๆ นั่นก็คือนัตโต้หรือถั่วเน่าญี่ปุ่นนั่นเองครับ ผมเข้าใจเลยนะว่ากลิ่นเขาอาจจะเอ่อมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปสักหน่อย แต่เชื่อเถอะครับว่าประโยชน์ของมันนี่สุดยอดจริง ๆ เพราะในนัตโต้มีแบคทีเรียชนิดพิเศษ ที่ชื่อว่า Bacillus subtilis ซึ่งขึ้นชื่อลือชาเรื่องบำรุงกระดูกและหัวใจเลยครับ เอาละครับ ได้เวลาเปลี่ยนทวีปกันแล้ว เราจะบินจากเอเชียไปดูที่ยุโรปกันบ้าง ว่าครัวของฝั่งนั้นเขามีอาหารหมักเด็ด ๆ อะไรซ่อนอยู่ และนี่ก็คือ sauerkraut ครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือกะหล่ำปลีเปรี้ยวสไตล์เยอรมันนั่นเอง บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่โปรไบโอติกส์แน่นๆ นะครับ แต่ยังเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นดีเลย แถมยังมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วย ครบเครื่องจริง ๆ มาถึงสิ่งที่น่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุด โยเกิร์ตนั่นเองครับ ถือว่าเป็นแหล่งโปรไบโอติกที่หาซื้อง่ายที่สุดแล้วล่ะ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เวลาไปเลือกซื้อเนี่ย ให้ลองพลิกดูฉลากนะครับ มองหาคำว่า Live and Active Cultures หรือมีจุลินทรีย์มีชีวิต แล้วก็พยายามเลือกสูตรที่น้ำตาลน้อยๆ เข้าไว้ แค่นี้ก็ได้ประโยชน์เต็มๆแล้วครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโยเกิร์ตมันธรรมดาไป อยากได้อะไรที่มัน advanced ขึ้นไปอีก step ต้องนี่เลยครับ คีเฟอร์ บางคนอาจจะรู้จักในชื่อบัวหิมะทิเบตนะครับ มันคือนมหมักเหมือนกัน แต่ความเจ๋งของมันคือความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่เหนือกว่าโยเกิร์ตไปหลายขุมเลยครับ ให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูตัวเลขนี้ครับ ไม่ใช่แค่เยอะกว่านะ แต่คีเฟอร์มีความหลากหลายของสายพันธุ์แบคทีเรียและยีสต์ตัวดี มากกว่าโยเกิร์ตทั่วไปถึง สาม เท่า โอ้โห สาม เท่าเลยนะครับ นี่แหละคือความแตกต่างที่ทำให้คีเฟอร์เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ทีนี้มาถึงของดองอีกอย่างที่คนชอบกัน แตงกวาดอง เคยสงสัยไหมครับว่าแตงกวาดองทุกขวดที่เราเห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย มันให้ประโยชน์กับลำไส้เราเท่ากันหรือเปล่า และนี่คือคำตอบที่สำคัญมากๆ มากๆ ครับ ต้องจำไว้เลยนะ แตงกวาดองที่จะมีโปรไบโอติกส์ตัวเป็นๆให้เราเนี่ย ต้องเป็นแบบที่หมักด้วยน้ำกับเกลือเท่านั้นนะครับ ที่เขาเรียกว่า lacto fermented ส่วนในแบบที่ดองด้วยน้ำส้มสายชู แม้รสชาติจะอร่อยเปรี้ยวๆดี แต่จุลินทรีย์ดีๆ ตายเรียบหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นครั้งหน้าก่อนจะหยิบใส่ตะกร้า ลองพลิกฉลากดูส่วนผสมกันสักนิดนะครับ มาถึงหมวดสุดท้ายของอาหารกันแล้วครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องดื่มหมักยอดฮิตระดับโลกกันบ้าง ซึ่งมีอยู่ สอง ตัวที่ดังมากๆเลย ตัวแรกเลย คอมบูชานั่นเองครับ เครื่องดื่มสุดฮิตของคนยุคนี้เลย มันคือชาหมักที่อุดมไปด้วยจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยเรื่องดีท็อกซ์ของเสียออกจากร่างกายด้วยครับ อีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ฮิตไม่แพ้กันก็คือ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือ Apple Cider Vinegar ครับ ทีนี้เคล็ดลับสำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องเลือกขวดที่มันมี the mother อยู่ ไอ้เจ้าตะกอนขุ่นๆที่ลอยๆ อยู่ก้นขวดนั่นแหละครับ เพราะนั่นคือหัวใจเลย คือแหล่งรวมของโปรไบโอติกส์ทั้งหมด ซึ่งประโยชน์เด็ด ๆ ของมันก็คือ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เรารู้จักหน้าค่าตาของเหล่าพันธมิตรของเราทั้ง สิบ ชนิดแล้ว แต่การจะดึงพลังของพวกเขาออกมาใช้ให้ได้เต็มที่ที่สุด มันมีเคล็ดลับอยู่นิดหน่อยครับ มีแค่ สอง ข้อหลักๆ ที่สำคัญมากๆ เลยครับ ข้อแรกคือ ต้องให้อาหารพวกเขาด้วย จุลินทรีย์ดีก็ต้องการอาหารเหมือนกันนะครับ ซึ่งอาหารของเขาเราเรียกว่าพรีไบโอติก หาได้ง่ายๆ จากกระเทียม หอมใหญ่ หรือกล้วยครับ ส่วนข้อ สอง อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด คือต้องหลีกเลี่ยงความร้อนสูงครับ เพราะความร้อนจะฆ่าจุลินทรีย์ตัวเป็นๆของเราหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาจะกินกับอาหารร้อนๆ ก็รอให้มันอุ่นลงก่อน แล้วค่อยเติมเข้าไปนะครับ และนี่ก็คือบทสรุปการเดินทางรอบโลกฉบับย่อของเราในวันนี้ครับ เราได้เห็นตั้งแต่ขุมทรัพย์หมักดองของเอเชียอย่างกิมจิ มิโซะ ข้ามไปดูของดีในครัวยุโรปอย่างซาวเครากับคีเฟอร์ จนมาถึงเครื่องดื่มสุดคูลในยุคนี้อย่างคอมบูชา สไลด์นี้ได้รวบรวมพันธมิตรทั้ง สิบ ชนิดไว้ให้ดูง่ายๆแล้วนะครับ เผื่อใครจะเอาไปใช้เป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพลำไส้ของตัวเอง ทีนี้พอเรามีแผนที่อยู่ในมือแล้วคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ แล้วอาหารชนิดไหนล่ะ ที่จะกลายเป็นจุดสตาร์ท เป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ เพื่อสุขภาพลำไส้ที่ดีขึ้นของเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป